พี่ไม่ได้ชอบผู้ชายพี่ชอบผู้หญิงนะ
อ๋อครับครับ
แต่พี่ชอบตูดนะ
ฮะฮะฮะ
พร้อมสี ดึงแสง
ไอ้เหี้ยมีเซ็นเซอร์ด้วยไอ้เชี่ย
ไอเด็กเหี้ย
เอ้า
เบอร์สองเบอร์สอง
ไอ้หน้าหี
เลย
เบอร์สองนี่แก่ยัง
จบ นะ
เบอร์สองแก่ยังเบอร์สอง
เบอร์สอง
เอ้ยไม่แก่หรอกครับ
เบอร์สามอ่ะ
เบอร์สามแก่แล้วครับเบอร์สี่ด้วย
แก่
เบอร์เบอร์สี่ไม่แก่ครับเบอร์สี่เพิ่งสิบเอ็ดปีครับ
เอ้ยผมเพิ่งอายุสิบห้าเองครับ
พี่อะไรแก่พี่นี่นอตาโจโดโจ
เกมปีไอ้สัตว์
เอาเอาไอเด็กเหี้ยนี่
ดา
R U K B L I
อ้าวผมไม่ได้เป็นเคนะ
อ้าวพี่
อ้าว
ครับ
อ้าววันนี้ก็สวยดีครับไอ้หอยเค็ม
อ้าว
ไอ้เหี้ยหอยเค็มไอ้เหี้ย
กูหมายถึง นี่แล้วใครอยู่ร่วมมา
เฮ้ย
โอ้โหมันร้องเหมือนมันจะเป็นจะตายไอ้เหี้ย
ทุกคนเงียบทำไมวะ
เออกูเมมอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย กูเมมอยู่เนี่ยเฮ้ยกูยิงไม่ตายไอ้เหี้ยมันโปร กูสายิงเทพธิดาประจำตัวมันน่ะไอ้เหี้ย
ถ้าเก็บได้ทั้งหมดนี่เดี๋ยวกูให้ห้าบาท
นั่น
ไอ้เหี้ยมึงให้ห้าบาทเนี่ยนะ
ให้จริงนะเว้ยกูเคยเสียไปแล้วสิบบาทนะตบแม่งหน้าสั่นเลย
เอ้า
ทุกคน
หัว
กูไม่อยากแพ้อ่ะ
กินยาเลยพี่ ยาอะไรยาอะไร ยาแก้แพ้นี่มันหมูเหี้ย
แตกแล้วแตกแล้ว
หัวแตกอยู
อุ้ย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 ่ อุ้ยอุ้ย
โอ้โหอย่าลองมาสิครับ
บอกไม่มีใคร
อย่าอย่าร้องกันสิครับไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ร้องยังไง จะให้ร้องยังไง
เอา
เอ้ยตัวนั้น จุบได้จุบได้จุบได้
ติดคอแค่เหลือเกิน
เออ
อุ้ย
บิดาของท่าน เอช พี หมดเหรอครับ
จุ๊บแบบหน้าด้าน
โอ้โห
ได้เหมือนหนังหี